ค่ะก็ขออนุญาตสวัสดีนะคะ สื่อมวลชนนะคะ ผู้บริหารบุคลากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชุมชนนะคะ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ รวมถึงทุกท่านนะคะที่รับชมการถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านช่องทาง Facebook Page นะคะ ประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวสาลิสายิ้มศรีค่ะ นักวิเทศสัมพันธ์นะคะสำนักงานวิทยาเขตศรีราชาค่ะ วันนี้นะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานแถลงข่าว งานวันสถาปนาวิทยาเขตศรีราชา ครบรอบปีที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นนะคะในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงานเกษตรศรีราชาแฟร์ครั้งที่ สิบเก้า นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นกันค่ะ เพื่อเริ่มต้นงานแถลงข่าวในครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะคะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ ดรสถาพรเชื้อเพ็งนะคะ รองอธิการบดีวิทยาเขตศรีราชา ให้เกียรติกล่าวต้อนรับสื่อมวลชน และกล่าวแนะนำงานวันสถาปนา และงานเกษตรศรีราชาแฟร์ครั้งที่ สิบเก้า ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านสื่อมวลชน คณาจารย์ แขกผู้มีเกียรติ ชุมชน และผู้เข้าร่วมการแถลงข่าววันนี้ทุกท่านครับ ในนามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมากล่าวเปิดการแถลงข่าวในวันนี้ ซึ่งถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญ ที่จะสื่อสารให้ทุกท่านได้ทราบว่า เราจะมีการจัดงานในงานวันสถาปนาวิทยาเขตศรีราชา ครบรอบ สามสิบ ปี และเกษตรศาสตร์ศรีราชาแฟร์ครั้งที่ สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด นวัตกรรมสีเขียวเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน Green Innovation for a Sustainable Future ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมบทบาทของวิทยาเขตในฐานะเป็นศูนย์กลางของความรู้ด้านเกษตรกรรม เทคโนโลยี อุตสาหกรรม และนวัตกรรมในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือที่เรียกว่า อี อี ซี พร้อมทั้งเป็นเวทีเชื่อมโยง มหาวิทยาลัย ชุมชน ท้องถิ่น องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจ และแสดงถึงศักยภาพในการพัฒนาที่ยั่งยืน ถึงกิจกรรมระดับภูมิภาค และในระดับสากล ซึ่งทางวิทยาเขตศรีราชาของเรากำลังจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยิ่งใหญ่ ในงานจะประกอบไปด้วยกิจกรรมหลัก ห้า กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมแรกเป็นการจัดงานสถาปนาวิทยาเขตศรีราชาครบรอบ สามสิบ ปี และพิธีเปิดงานเกษตรศรีราชาแฟร์ครั้งที่ สิบเก้า ที่จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ณ อาคาร สิบสาม พละศึกษา โดยได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือที่เรียกว่ากระทรวงอว เป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเรื่องของนโยบายทิศทาง การผลิตทรัพยากรมนุษย์ศักยภาพสูง เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก จากผู้บริหารองค์กรภาครัฐระดับสูง และนิทรรศการเทคโนโลยี การแสดงผลงานวิจัยนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน โดยนิสิตและคณาจารย์ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ ด้านเกษตร เทคโนโลยีเพื่อชุมชน และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่สำคัญในเขต อี อี ซี กิจกรรมที่ สอง เราจะมีการจัดการเสวนาทางวิชาการ และการประชุมวิชาการในระดับนานาชาติ ภายใต้หัวข้อเรื่อง Green Innovation for a Sustainable Future กิจกรรมที่ สาม เป็นโครงการเปิดบ้านการเรียนรู้ และการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการ ซึ่งซึ่งทางคณะวิชาต่างๆ ในวิทยาเขตศรีราชาของเรา รวม ห้า คณะ อันได้แก่ วิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา วิทยาการจัดการ เศรษฐศาสตร์ศรีราชา พาณิชยนาวีนานาชาติ และวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์ศรีราชา พร้อมทั้งให้การต้อนรับนักเรียนผู้สนใจ จากในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกและจากที่อื่นๆทั่วประเทศไทย กิจกรรมที่ สี่ เป็นการจัดงานเกษตรศรีราชาแฟร์ครั้งที่ สิบเก้า และกิจกรรมที่ ห้า เป็นเกษตรศาสตร์ University ศรีราชา Campus International Collaboration Forum สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการประชุมหารือกับพันธมิตรนานาชาติ เพื่อความร่วมมือกันในอนาคตสำหรับรายละเอียดและกิจกรรมต่างๆ ผู้บริหารที่เกี่ยวข้องจะได้นำเสนอในห้วงเวลาถัดไป ขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับงานเสวนา แล้วก็การประชุมวิชาการระดับนานาชาตินะครับ เป็นเป็นหนึ่งในกิจกรรมนะครับที่ที่เราจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันสถาปนานะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชานะครับ ซึ่งปีนี้เราจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด นะครับ ภายใต้ธีม Green Innovation นะครับ for a Sustainable Future หรือนวัตกรรมสีเขียวเพื่อความยั่งยืนแห่งอนาคตนะครับ ในเวทีนี้นะครับเราจะเป็นเวทีนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับองค์ความรู้นะครับ ข้ามสาขา ข้ามวัฒนธรรม แล้วก็ข้ามทวีปนะครับ เพื่อที่จะมา ร่วมกันนะครับเสนอแนวคิดนะครับต่อนวัตกรรมสีเขียวเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยมัน ไม่ใช่แค่นวัตกรรมนะครับ แต่ยังครอบคลุมมุมมองอื่นๆนะครับทางด้านความยั่งยืนนะครับในหลาย ๆ มิตินะครับ ซึ่งซึ่งไอตัวงานงานประชุมวิชาการในครั้งนี้นะครับ เราจะมี session ย่อยนะครับสาม สาม session นะครับ session แรกจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับ วิศวกรรมและก็เทคโนโลยีนะครับ session ที่สองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ Science แล้วก็ Applied Science นะครับ แล้วก็ session สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ Humanity แล้วก็ Social Science นะครับ ซึ่งทั้ง สาม กลุ่มเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นศาสตร์สำคัญนะครับที่จะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนนะครับอองค์ความรู้และนวัตกรรมนะครับสู่ความยั่งยืนนะครับแห่งอนาคตนะครับ อนอกจากนี้นะครับเรายังไม่ได้พูดถึงแค่ในองค์ความรู้แค่เพียงแค่ด้านใดด้านเดียวนะครับ เรายังพูดถึง หรือว่าเปิดกว้างนะครับให้กับ ทางด้านฝั่งวิทยาศาสตร์ แล้วก็สังคมศาสตร์นะครับ ให้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ในฝั่งของทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ เราได้ รับเกียรตินะครับ จาก speaker นะครับ ดรฟรีดามาโดฟนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน วิศวกรรมเครื่องกลนะครับจากฝรั่งเศสนะครับ ท่านจะมาแบ่งปันงานวิจัยเกี่ยวกับวัสดุนาโนนะครับ ซึ่งเป็นการ เติมสารอนุภาคนาโนลงไปในตัวชิ้นวัสดุนะครับ เพื่อที่จะ ลด แรงเสียดทานนะครับ แล้วก็เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานของตัว ชิ้นส่วนนะครับของเครื่องจักรนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็น เป็นก้าวแรกที่สำคัญนะครับ เป็นความยั่งยืนในระดับวัสดุนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยเราก็จะได้รับเกียรติจากดรนะครับชาลส์คริสเตียนเดวิดนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญอาวุโสนะครับจาก ประเทศ เนเธอร์แลนด์นะครับโทษทีครับนิวซีแลนด์นะครับ ท่านจะมาชวนเรานะครับ ตั้งปัญหานะครับ หรือว่าคบคิดกันว่าไอ้ไอ้ความยั่งยืนที่เราพูดถึงเนี่ยเรากำลังใช้คำคำนี้เนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้องจริงหรือไม่นะครับ หัวข้อที่ท่านพูดน่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับถอดหน้ากากความยั่งยืนนะครับ ก็ เวทีนี้นะครับก็เราอยากเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับมา ร่วมคิดนะครับ ร่วม วิเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นเป็นโอกาสที่ในการร่วมฟังนะครับ เพื่อเพื่อที่จะ เสวนาถึงความยั่งยืนแห่งอนาคตนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับผม
ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์ณัฐพลพานุรัตน์มาณโอกาสนี้นะคะได้ฟังหัวข้อที่จะบรรยายทั้งสองหัวข้อนะคะจับ keyword ได้ว่ามีความยั่งยืนในระดับวัสดุนะคะน่าสนใจมากนะคะคำนี้แล้วก็การถอดหน้ากากความยั่งยืนนะคะซึ่งจะบอกว่าตอนนี้ความยั่งยืนคือเป้าเป้าหลักนะคะของทั้งประเทศเรามอเกษตรแล้วก็โลกเลยนะคะ ในลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรมานิดาทองรุนนะคะผู้ช่วยอธิการฝ่ายวิชาการและการเรียนรู้ตลอดชีวิตวิทยาเขตศรีราชานะคะกล่าวแนะนำกิจกรรมถัดไปซึ่งก็คือกิจกรรม Open House มหาวิทยาลัยวิวเขาขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะอาจจะขอใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่ามีไฮไลท์ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อยากให้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ทราบไฮไลท์นั้นนะคะชื่อเต็มนะคะของกิจกรรมนี้นะคะก็คือชื่อว่า Insight มหาวิทยาลัยขอขอโทษนะคะ Insight มหาวิทยาลัยวิวเขาเปิดบ้านการเรียนรู้เกษตรศรีราชาเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะอยู่ติดกับภูเขานะคะซึ่งตัว ชื่อเล่นๆที่ทุกคนรู้จักก็คือ Open House จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะก็แน่นอนค่ะอยากให้ นักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายทุกคนนะคะได้เข้ามาดูมหาวิทยาลัยของเราทั้งในแง่ของการใช้ชีวิตทั้งแง่ของสภาพแวดล้อมของมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเราอยู่ติดเขาขึ้นเขาไปเราก็จะเห็นทะเลอันนี้ก็จะเป็นในมุมของการใช้ชีวิตสภาพแวดล้อม แล้วก็ยังมีในมุมของวิชาการด้วยเพราะว่างานนี้นะคะทั้งห้าคณะของทางวิทยาเขตเราเปิดบ้านเต็มที่ที่จะรับน้องๆนะคะซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พูดถึงไฮไลท์ของแต่ละคณะนิดนึงนะคะอย่างเช่นนะคะคณะแรกนะคะคณะวิทยาการการจัดการนะคะในปีนี้นะคะคณะวิทยาการจัดการก็จะมาในคอนเซปต์ของการเรียนรู้ศาสตร์ด้านการบริหารธุรกิจ ค้นหาตัวตนเปิดโลกสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ซึ่งจะมีการเวิร์กช็อปกับกิจกรรมที่ไม่มีในห้องเรียนเกี่ยวกับด้านของการบริหารธุรกิจ รวมทั้งมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายและมีของรางวัลเยอะด้วยนะคะมีพี่ๆในทุกสาขามาให้คำแนะนำรวมทั้งอาจารย์ประจำสาขาด้วยนะคะถ้าเกิดน้องๆสนใจทางด้านบริหารธุรกิจก็มาที่คณะนี้ได้นะคะ ไม่น้อยหน้ากันนะคะสำหรับวิทยาศาสตร์ศรีราชานะคะเปิดเต็มที่เหมือนจะเปิดทุกห้องนะคะมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอันเลยนะคะของวิทยาศาสตร์ศรีราชาก็จะมาในคอนเซปต์แบบ Life Lab Day อ่าหมายความว่าอะไร หมายความว่าน้องๆที่มานะคะ จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรม เช่น เรียนรู้เครื่องมือทดสอบในห้องมือห้องมือเครื่องแลบทางเคมีและฟิสิกส์นะคะ มีการ dash มีการใช้ dashboard สำหรับวิเคราะห์ข้อมูล มีการเล่นบอร์ดเกมคณิตศาสตร์ประกันภัย แล้วก็มีการเปิดห้องปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีดิจิทัลอีกด้วยนะคะ น้องท่านไหนที่สนใจทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมคณะที่สองได้นะคะ คณะที่สามค่ะ ก็มาไม่แพ้กันนะคะ เป็นคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชานะคะ อันนี้นะคะจะมาในภายใต้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า เปิดโลกเศรษฐศาสตร์ ค้นหาอนาคตของคุณนะคะ โดยน้องๆนะคะจะได้มีโอกาสวิเคราะห์สถานการณ์ทางเศรษฐศาสตร์แบบฉับไวนะคะ แล้วก็เป็นการวิเคราะห์ที่สนุกสนาน มีการแนะนำอาชีพหลังจากเรียนจบ อย่างบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เรียนเศรษฐศาสตร์ไปแล้วเนี่ย เราจะทำอาชีพอะไร ก็มีทางด้านทั้งพี่นะคะ แล้วก็อาจารย์ให้คำแนะนำนะคะว่ามีโอกาสในการประกอบอาชีพอะไรบ้างนะคะ คณะที่สามนะคะ น่าสนใจมากนะคะ คณะนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคณะที่เป็นคณะเฉพาะทางที่โดดเด่นคณะหนึ่งเลยนะคะ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ก็คือคณะพาณิชยนาวีนานาชาติ อันนี้เปิดแบบจัดเต็มมากนะคะ เพราะว่ามีเครื่องมืออุปกรณ์ที่เป็นระดับนานาชาติเยอะมากนะคะ น้องๆที่มาจะมีโอกาสได้เล่น Bridge Simulator นะคะ เป็นการจำลองการเดินเรือนะคะ มีการเล่น Engine Simulator เป็นการควบคุมเครื่องจักรนะคะ รวมถึงตัวนี้น่าสนใจมากนะคะ เป็น Towing Tank Test เพื่อทดสอบความต้านทานของเรือ ทำไมน่าสนใจ เพราะว่ามีที่เดียวในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ความยาวของอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอันดับสามของอาเซียน ฉะนั้นถ้ามาเนี่ยเราจะได้เห็นของดีนะคะ แล้วก็มีที่เดียวด้วยนะคะ ก็น่าสนใจนะคะ เรียนเชิญนะคะ สำหรับคณะสุดท้ายนะคะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชานะคะ เปิดบ้านต้อนรับน้องๆ ด้วยกิจกรรมเยี่ยมชมห้องแลบนะคะ ซึ่งเยอะมากนะคะ เพราะว่าประกอบไปด้วย เก้า หลักสูตรด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหุ่นยนต์ ทางด้านยานยนต์ หรือว่าจะเป็นไฟฟ้าโยธาคอมพิวเตอร์นะคะ รวมทั้งมีหลักสูตรนานาชาติด้วย ในงานนี้นะคะ น้องๆยังมีโอกาสได้ทดลองขับขี่ยานยนต์ไฟฟ้า ที่ทางรุ่นพี่นะคะ ของคณะเป็นผู้สร้างขึ้นเองนะคะ มาลองดูว่าเร็วแค่ไหนนะคะ แล้วก็พี่ๆเขาสามารถสร้างได้แบบไหนนะคะ หรือว่าถ้าเรามาเรียนแล้วเราจะสามารถสร้างได้แบบรุ่นพี่บ้างหรือเปล่านะคะ ก็มาติดตามนะคะ ในของคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา ยังไม่จบแค่นี้นะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ Open House นะคะ เรายังมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งด้วยนะคะ เป็นการแข่งขันทั้งทางวิชาการแล้วก็กิจกรรมนะคะ เอาทางวิชาการก่อนนะคะ ทางวิชาการนะคะ เราก็จะมีการแข่งขันตอบคำถามวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์ ต้องเก่งทุกอย่างนะคะ คณิตศาสตร์ เคมี ฟิสิกส์ ชีวะนะคะ จัดเต็มนะคะ อันนี้นะคะ ถัดมานะคะ เป็นการแข่งขันตอบปัญหาทางด้านเศรษฐศาสตร์ ทั้งจุลภาค มหภาค และก็ความรู้ทั่วไป อันนี้จะเป็นสายวิชาการแบบวิชาการวิชาการนะคะ เรามาดูวิชาการผสมกับแอปพลิเคชันบ้างนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เป็นการแข่งขันแพวิบาก อันนี้น้องๆนะคะ จะต้องสร้างแพด้วยตนเองด้วย และต้องนำไปทดสอบกับอ่างคลื่นนะคะ เพราะว่าเรามีคณะพาณิชยนาวี เรามีอ่างคลื่นนะคะ ไปทดสอบดูว่าแพของน้องๆเนี่ยจะล่มหรือไม่ล่มนะคะ อันนี้จะประกอบด้วยทั้งความสนุกท้าทาย แล้วก็มีทักษะของการคิดแล้วก็ออกแบบทางวิศวกรรมเบื้องต้นนะคะ กิจกรรมที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Engineering Idea Pitching Competition กิจกรรมนี้คืออะไร จะเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ เสนอไอเดีย พัฒนาเทคโนโลยี เพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี ตามธีมของเราเลยนะคะ ในบนเวทีนี้ทุกท่านก็จะเห็นนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะสำหรับกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมนอกเหนือจากวิชาการก็จะมีการแข่งขัน cover dance แล้วก็ดนตรีสากลนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นน้องๆระดับมัธยมศึกษา แล้วก็มีการแข่งขัน Hackathon อันนี้จะเป็นของน้องๆระดับมหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดนะคะสำหรับงาน Open House ของเราปีนี้ค่ะ
โอ้โห กิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะนับได้เลยว่ามีกิจกรรมนะคะ เพราะทุกคณะของเราจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของเวิร์กช็อปของเยี่ยมชมแลบนะคะ รวมไปถึงมีการแข่งขันทางวิชาการและทางกิจกรรมด้วยนะคะ น่าสนใจสำหรับน้องๆทุกคนมากนะคะ ถ้าน้องๆสนใจนะคะ ก็แวะมาเยี่ยมชมกันที่มหาวิทยาลัยวิวเขานะคะ ตามชื่อธีม Open House ของเราค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์มณิดานะคะ หรือว่าอาจารย์ไก่ของเรานะคะ ในลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นในส่วนรายละเอียดของกิจกรรม งานเกษตรศรีราชาแฟร์นะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ครั้งที่ สิบเก้า ค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตเรียนเชิญ ดรวรยศละไม้ศรีนะคะ ผู้ช่วยอธิการฝ่ายบริหารทรัพย์สินและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน วิทยาเขตศรีราชา กล่าวแนะนำภาพรวมของงานเกษตรแฟร์ปีนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ก็เมื่อสักครู่เห็นกิจกรรมต่างๆ แล้วยิ่งน่าสนใจในเรื่องของทางวิชาการ ในส่วนของงานเกษตรแฟร์นะครับ เราเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ สิบ โมง จนถึง สี่ ทุ่มนะครับ ซึ่งในปีนี้ซึ่งเป็นปีที่ สามสิบ ของวิทยาเขตศรีราชา เราได้เพิ่มร้านค้าเพื่อรองรับผู้สนใจมาเยี่ยมชมในในพื้นที่ของเราเนี่ยอีกร้อยกว่าร้านนะครับ จากเดิมที่เคยจัดเราจัดอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าร้าน วันนี้เราจัดเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน นะครับ ใน หกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านเนี่ยมีสินค้าที่น่าสนใจอยู่หลายประเภทด้วยกัน และคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ ที่สำคัญในงานเกษตรแฟร์ก็คือเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ท่านจะได้พบกับต้นไม้ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีตั้งแต่ไม้ล้อม ไม้ต่างๆที่ทางเกษตรกรนะครับ อยากมานำเสนอและอยากมาจัดแสดงในพื้นที่นะครับ และยังมีผลิตผลทางการเกษตรนะครับ ที่เราพยายามที่จะให้เป็นพื้นที่สำหรับเกษตรกร ที่สามารถ นำมาจัดจำหน่ายในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาได้ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในเรื่องของ สินค้าที่เป็น โอท็อป นะครับ เราได้รับความไว้วางใจจาก โอท็อป ประมาณ หกสิบ กว่าจังหวัดนะครับ ที่นำส่งผลงานมาจัดแสดงที่งานเกษตรศรีราศรีราชาแฟร์นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่เพิ่มเติมเพื่อให้กับคนที่มาเยี่ยมชมในงานเกษตรศรีราชาแฟร์เนี่ย ได้รับความสุขในการเดินชมในพื้นที่ สำหรับพื้นที่รองรับที่เราได้มองเห็นเราคำนึงในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ เรามองในเรื่องของที่จอดรถ วันนี้เราได้ปรับ ในเรื่องของสถานที่จอดรถเพื่อรองรับคนที่มาในช่วงเวลาเดียวกัน ได้รองรับรถได้ประมาณ สามร้อย กว่าคัน แล้วก็ได้ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลนครแหลมฉบัง ให้จอดรถในพื้นที่ของเทศบาลนครแหลมฉบังอีกประมาณร้อยกว่าคัน แต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่คนมา ในจังหวะที่อาจจะไม่เท่าๆกัน ในช่วง เย็นอาจจะมีรถมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ในเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นไปจอดตามแนวของถนนกันไฟของวิทยาเขตศรีราชาได้ ซึ่งบางครั้งคนที่มาส่วนใหญ่จะมองที่ใกล้กับพื้นที่นะครับ ปีนี้ก็ได้จัดการในเรื่องของการจอด ตามแนวทิวเขาไว้ ก็คิดว่าน่าจะรองรับได้ประมาณสัก ห้าร้อย คันในรอบเวลาเดียวกัน ซึ่งจริงๆจริงๆแล้วเรื่องของรถเนี่ยมันก็จะเวียน เวียนเข้าเวียนออกนะครับ เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเราจัดมีคนเข้ามาเยี่ยมชมงานเกษตรศรีราชาแฟร์แสนกว่าคนนะครับ ในรอบ สิบ วันนะครับ ที่เราเก็บข้อมูลไว้สำหรับไฮไลท์อื่น ๆ ที่มีในงานเกษตรศรีราชาแฟร์เนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ ซึ่งก็จะมีมาจัดนำเสนอให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม เช่น โคขุนกำแพงแสน โคขุนสกลนครนะครับ แล้วก็ เค ยู มินแล้วก็ในเรื่องของนมข้าวโพด ซึ่งเราก็จะมีวางจำหน่าย แล้วก็มีลิงก์สำหรับให้สั่งซื้อได้โดยตรงด้วย เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของกิจกรรมของนิสิตในโซน outdoor นะครับ ที่มีนิสิตมาจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของตัวเอง นิสิตทำธุรกิจของตัวเอง เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมได้เห็นพัฒนาการในเรื่องของการทำธุรกิจของนิสิต แล้วก็ในเรื่องของ โอ ท็อป ของจังหวัดชลบุรีนะครับ เราได้รับความร่วมมือจาก โอ ท็อป จังหวัดชลบุรีเข้ามาร่วมแสดงสินค้าด้วย ซึ่งเราคิดว่าคนที่เข้ามาเยี่ยมชมในงานเกษตรศรีราชาแฟร์ครั้งที่ สิบเก้า นี้จะได้รับความสุขในการเดินชมในพื้นที่ของเรา แล้วก็ได้รับสินค้าที่อาจจะเป็นสินค้าแปลกใหม่ด้วย เนื่องจากว่าปีนี้คณะกรรมการที่คัดเลือกร้านค้าพยายามคัดเลือกสินค้าที่ไม่ซ้ำกัน แล้วก็เป็นสินค้าที่คิดว่าเป็นความต้องการของคนที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยครับ ก็ในส่วนของงานเกษตรศรีราชาแฟร์ก็อยากขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเตรียมถุงมาใส่สินค้าด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ท่านอาจจะได้รับรางวัลจากการเดินจับจ่ายในพื้นที่ เนื่องจากธีมในเรื่องของในเรื่องของความเป็นสีเขียวของพวกเราเนี่ยเราอยากส่งเสริมนะครับ ลดการใช้พลาสติก ถ้าท่านถือมาเอง และท่านได้เดินในพื้นที่ เราอาจจะมีแมวมองนะครับ ไปมอบรางวัลให้ท่านถึงที่เลยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์วรยศมาณโอกาสนี้นะคะ นอกจากจะได้สินค้ากลับไปแล้วจะได้ของรางวัลด้วยนะคะ ถ้าเราพกถุงมาจากบ้าน โดยเฉพาะถุงผ้านะคะ ซึ่งทุกวันนี้ถุงผ้าก็มีแจกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ นอกจากนั้นก็จะยังมีกิจกรรม โอท็อป รวมไปถึงกิจกรรมของน้องๆนิสิตนะคะ วันนี้นะคะทุกท่านก็จะเห็นว่ามีน้องๆ catering นะคะที่มาจัดอาหารก็เป็นหนึ่งกิจกรรมนะคะ ภายใต้งานกิจการนิสิตนะคะ ที่สอนให้น้องรู้จักการทำ business หรือการทำธุรกิจนั่นเองนะคะลำดับถัดไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีอีกครั้งนะคะ กล่าวสรุปภาพรวมนะคะ พร้อมกับเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมงานสถาปนาและงานเกษตรแฟร์ปีนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ครับทางวิทยาเขตศรีราชานะครับมีความมุ่งมั่นนะครับอย่างยิ่งนะครับในการขับเคลื่อนพันธกิจนะครับในการที่จะ เผยแพร่ผลงานทางวิชาการนะครับผลงานวิจัยนะครับสู่ ชุมชนนะครับเพื่อที่จะสะท้อนเจตนารมณ์นะครับของการพัฒนา นะครับภายใต้หัวข้อที่ว่านะครับเพื่อเป็นศูนย์กลางความเป็นเลิศทางวิชาการและนวัตกรรมสีเขียวในระดับภูมิภาคนะครับเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับใน พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกแห่งนี้นะครับดังนั้นแล้วนะครับในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของ การสถาปนาวิเขตศรีราชาเนี่ยนะครับก็จึงทางวิเขตเราเองนะครับจึงได้จัดเตรียมกิจกรรมนะครับตามที่ท่านผู้ช่วยอธิการบดีนะครับได้นำเรียนใน ที่ประชุมนี้ไปนะครับซึ่งก็จะมีความหลากหลายนะครับในหลากหลายมิตินะครับ ด้านวิชาการวิจัยเศรษฐกิจชุมชนนะครับแล้วก็ความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ เป็นพิเศษสำหรับปีนี้นะครับทาง กิจกรรมของเรานะครับได้ ขยับเวลานะครับมาเป็นเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งก็จะ มีช่วงเวลาอยู่ระหว่างนะครับเน้นย้ำอีกรอบนะครับ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับซึ่งก็ จะมี กิจกรรมนะครับตามที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นะครับในท้ายที่สุดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่าน สื่อมวลชนนะครับชุมชนนะครับทุกท่านนะครับที่ร่วมเข้าเป็นพันธมิตรนะครับในการที่จะเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลนะครับไปสู่สังคมและประชาชนนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับในการเข้าร่วม งานของเรานะครับขอบคุณครับผม